สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวประตูน้ำนะจ๊ะ วันนี้เขามีงานด้วยจ้า งานเจ้าแม่พิมพิไล กลางคืนแฮ่งสิงามจ้ะพี่น้อง มีคอนเสิร์ต งานเริ่มวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจ้า รถก็สิเข้าได้เส้นเดียวนะจ๊ะ อันนี้ตอนแรกก็สิเปิดไฟ งานใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง มีเอ่อคุณชมพู่อารยาจ้ะเป็นประธานด้วยจ้ะ มีคอนเสิร์ต ตั๊กแตนชลดาวันแรก แล้วก็มีแจ็คค่ะ ก็ชวนชื่น
ต้อง ความจริงใจเองของเป็นคนจะดี
มังกรสีทองกับสีแดงจ้ะ
ก็ต้องไม่จำเป็น
ตัวใหญ่มาก
ก็ช่วยไปตามกำลัง อะไรที่เกินกำลังก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองว้าวุ่น
อันนี้ใบยก หนึ่งจ้ะ
กังวลทุกข์ร้อนใจไปกับสิ่ง
กะเข้าไปข้างในเลยกะใบยก
เพราะเข้าใจดีว่าทุกคนมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นมรดก
สาม
แต่ละคนย่อมเป็นไปตามกฎแห่งการกระทำของตนเองเสมอ
บรรยากาศก็สิประมาณนี้จ้ะ
ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นผู้ละอายต่อบาปในตัว
ก่อนเริ่มงาน
ทำสิ่งที่ดี ทำจิตใจให้ผ่องใส ด้วยสติสัมปชัญญะในปัจจุบันอยู่เสมอ
งานเจ้าแม่พิมพิไลเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งเจ้าแม่พิมพิไลนะจ๊ะ
โดยทำเป็นที่ใดๆก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัดหรือที่สำนักปฏิบัติธรรมใดๆเมื่อรู้หลักเนี่ย แม้กระทั่งอยู่ในท่ามกลางความวุ่นวาย
อันนี้ก็ยังสิเปิดขายของคือเก่านะจ๊ะข้างค่ะ
แต่ผู้นั้นก็สามารถ เพราะฉะนั้น บุคคลที่มีสติรู้เท่าทันกาย ย่อมจะไม่พูดชั่วและไม่กระทำชั่ว
อืม
สามารถรักษาตนอยู่ในศีลได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อมีสติรู้เท่าทันจิตก็จะมีสมาธิตั้งมั่น ไม่ซักส่ายหวั่นไหววุ่นวาย และเมื่อมีสติรู้เท่าทันถึงเหตุถึงผลอย่างชัดเจน ปัญญาแท้ๆก็จะเกิดขึ้นเป็นเครื่องดับทุกข์ดับปัญหาได้อย่างแท้จริง นับว่า เป็นการพัฒนาจิตใจเป็นการพัฒนาวัตถุไปพร้อมๆกัน คนเราเกิดมาเนี่ย ก็ต้องพัฒนาสองอย่างนี้แหละพัฒนากายพัฒนาวัตถุวัตถุก็คือกายแล้วก็พัฒนาใจไปพร้อมๆกัน จึงจะเป็นทางสายกลางเพื่อไม่ให้มีความหลง ก็นับว่า ชีวิตของเรานั้น ไม่เสียโอกาสผู้ประเสริฐเกิดมาเพื่อมาพัฒนาตน ในหมู่คนทั้งหลายผู้ที่ฝึกตนแล้วเท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐสุดพุทธเจ้าท่านรับรองไว้อย่างนี้
นะโมภะคะวะโตนะโมสัมมาสัมมาสัมพุทธั นังอเปนยันจังกุมาเหคลาจาหริสวันโน มหาสวนดันดังธรรมะ อาหันทนายาปิเสสโนสังโนเนนวุตยานกุณาวิหเรมุรันติง ทกุสา